ส่องเลขเด็ด งวด 17 มกราคม 2565 เลขอายุ ศรเพชร ไวพจน์ มาแรง นับเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งไทย ที่ได้สูญเสียบุคคลในวงการเพลง อย่างศรเพชร ศรสุพรรณ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 8 มกราคม 2565 ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งทางครอบครัวนะคะ ก็ได้นำร่างของศรเพชรทำพิธีที่วัดยางไทยเจริญผลจังหวัดสุพรรณบุรี และอีกหนึ่งข่าวเศร้ากับการสูญเสียราชาเพลงแหล่ไวพจน์เพชรสุพรรณที่ได้เสียชีวิตในวันที่ 12 มกราคม 2565 เมื่อเวลา 15:24 น.ทางครอบครัวนะคะ ก็ได้เคลื่อนศพจากโรงพยาบาลไปทำพิธีที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรี จากข่าวการจากไปของสองบุคคลสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่ง ก็ได้มีเหล่านักเสี่ยงโชคนำเลขอายุไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคในงวดวันที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ และนอกจากเลขอายุแล้วยังมีเลขอื่นๆอีกด้วย ศรเพชร ศรสุพรรณ เกิดวันที่ 27 มีนาคม 2591 อายุ 73 ปี เสียชีวิตวันที่ 8 มกราคม 2565 เลขทะเบียนรถเคลื่อนศพ 5448 เลขฝาโลง 332 ไวพจน์เพชรสุพรรณ เกิดวันที่ 7 มีนาคม 2485 อายุ 79 ปี เสียชีวิตวันที่ 12 มกราคม 2565 คลิปนี้เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ